สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อเปล่านะคะเรา เปล่านะคะเปล่าเปล่า
เธอทำอะไรอ่ะ
พร้อมไหมคะ
เข้าใจว่า
ฉันไม่เห็นอ่ะ
พร้อมเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร
พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะคะเริ่มเนาะอ่ะหลิงออมรู้สึกยังไงบ้างกับงาน fan meeting ครั้งแรกของเราวันนี้
ตื่นเต้นอ่ะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ ทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆครับ
อืม มือเย็นมือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอเรา
ต่างกัน
ใช่เหรอจับมือกันดูซิว่าเย็นจริง
เย็นปะ เอ
มือพี่หลิงเย็นกว่าออมอีกค่ะตอนเนี้ย
เย็นจริง confirm ตื่นเต้นอ่ะ
คือ พอเหมือนแบบเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไป อยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ
ค่ะเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆแฟนๆกี่คนนะ
เออ
spoil หรอ
นิดนึง
2,300คน
สองเออ2,300 คน
ถูก spoil หรอมีร้องเพลง
มีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมด
ถูกต้อง
ของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหม
อืม
สี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกม
เออ เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบสุ่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมกัน
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไร
ใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่า
ก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีเลย
พร้อมกันเลยรู้พร้อมกันบนเวทีไปเลยค่ะ
เพลงไหน spoil เพลงหน่อยค่ะเพลงมันจะเป็น feel ประมาณไหนเพลงเดี่ยวเพลงคู่ของเรา
อ่าก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารักเหมือนร้องจีบกันบนเวทีนิดหน่อย
อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหงอยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอภารดาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอ อ แล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วยลิงหลิงควงค่ะ
<laughs>
ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ วันนี้ฟาราดามาร้องเพลงไม่ใช่หลิงค่ะ
เพลงคู่ที่เห็นว่าได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วย
อืม
งานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบ
่ ทุกคนก็จะได้พูดกัน
เก็บเป็น secret ก่อน
ใช่
แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหม
อืมถูกต้อง
ค่ะตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็น fan meeting ครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบ มาเยอะมาก
บอกเลยว่าตั้งใจมาก พวกเราซ้อมกันถึงแบบ5 ทุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อวานอ่ะคือเหมือนมันเป็นงานใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมาก
ก็คือเชื่อปะ เมื่อกี้ร้องเพลงไม่หยุดเลย เมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง
ก็ได้นะ
ได้นะ
ได้นะเลย
ได้เลย
ได้นะเออ
อะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลง
ใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแล้วนอนไม่หยุดไงตั้งแต่ตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะแบบหลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของหลิงภาษาของหลิง
อ๋อ คือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์
ร้องผิด ใช่
แต่ร้องเป็นอะไรนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะ
ที่คนในจอ
อ๋อ
เออ
ให้กลายเป็นคนในใจ
คนในใจ
ไม่ใช่เพลงเรานี่นา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบ secret มากๆใช่
Secret จริง
เอาจริงๆพี่หลิงมีความเตรียมตัวมานานนะคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องของภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเธอฉันเป็น introvert อะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอ2,000กว่าคน <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกัน
แล้วพี่หลิงหลิงคิดดูพี่หลิงหลิงเป็น ขนาดออมเป็น extrovert อะ
เออเลย
ออมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบ
โอ
มือเย็น้เลยอะคือไม่รู้ว่ามันใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะ
ใช่ก็พยายามให้มันแบบ เข้าไปเป็นร่างกายของเรา <laughs> จะทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทำได้แหละ
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยพูดอะไรกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้น
ก็ซ้อม ซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อ
Energy เป็นไงคะหลิง เรา extrovert เราต้องแบบดึง
เยอะมาก
energy มาอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันเนี้ย
Energy หรอ ตอนนี้ต้องบูทบูทแล้ว น้องออมขอ Energy ด้วย
และเอจี้จี้มันบูนบูนได้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาจะบูทบูทให้พี่หลิงหลิง
เออเออเดี๋ยวต้อง
จะได้มีพลัง
ขโมยพลังงานของ แบบขโมย energy ของเธอด้วยวันนี้ตื่นเต้นมาก
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เป็น fan meeting ครั้งแรกทั้งที่ใจซ่อนรักผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลย
รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เกินคาดสำหรับ ทั้งหลินทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแฟนมีตครั้งแรก
อืม
ตั้งแต่ ซีรีส์ยังไม่ on ย้ำว่าซีรีส์ยังไม่
ใช่
on นะคะยังไม่ on นะคะจะ on air วันจันทร์
ใช่คือ on air พรุ่งนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
วันจันทร์ที่24 4 ทุ่มทางช่อง3กด33นะคะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง3
ค่ะ
plus แล้วก็ Netflix ด้วยค่ะ
ใช่
ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะ อารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจซ่อนรัก EP แรก
มันเหมือนเป็นการปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอิญน่ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ทำไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ EP 1
feel มันจะยังไงมันจะมีหวานเลย หรือมันจะขมเลย
feel feel
หรือมันจะแบบ
มันขมก่อนแล้วมันค่อยย้อนกลับไปหวานอดีตนะ
feel ก็จะเป็น feel แบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ใน EP แรกหมดเลย การเจอกันครั้งแรกขี่ม้าแรก
จูบแรก
บนเตียงครั้งแรก
เอ อ
ก็จะได้เห็นแล้วก
spoil หมดละคุณนะ
็
นี่นักข่าวหรือแฟนคลับกันคะ
คือทุกรสนะคะเพราะฉะนั้นตอนแรกห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
แต่ถึงซีรีส์ยังไม่ on แต่ซีนที่แบบโอ้โหฮือฮากันทั้งไทม์ไลน์
อ๋อบอกเลยว่าอันนั้นยังเบา
คือซีนอะไร อันนั้นคืออันไหนอ่ะ
เบาอยู่
ๆที่แบบ
และซีนที่บอก
ฉันไม่รู้ว่ะ
แสดงว่ามันมีเยอะจนจำไม่ได้ใช่ไหม
มันมีหลายซีนมากใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามา rerun อะไรอย่างเงี้ย
เออของเรามีหลายเลเวล
อืม
ต้องค่อยๆค่อยๆดูครับ
แล้วได้ไปอ่าน feedback แฟนๆบ้างไหมคะ
อ่า พวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะ
อ่า
ก็คือเราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แอบอ่านอยู่ตี 3ตี 4อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะ นั่งอ่านทวิต
เออ ดีไหม
ดี ดี
<laughs> เหมือนอ่านเนอะ <laughs> ดีฮะ
งั้นเราพักการฟิตหุ่นวันนี้เชื่ออย่าง
ยังไม่ sure
ยังไม่ sure อีกเหรอ
ไม่ sure เราก็ไม่เคย sure อยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ costume stylist ที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทำให้เรามั่นใจอะไรเงี้ย
อ่า
แต่คนนี้เขาฟิตมาก เมื่อวานได้ออกกำลังเปล่า
ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้
แต่ว่าเรื่องการฟิตหุ่นก็ยังไม่
<laughs>
sure ค่ะยังไม่ sure
ไม่ใช่
จบงานนี้ก็อาจจะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ part โชว์คือเชอแล้ว
พาโชคือ sure
ที่สุด
ตื่นเต้นนิดหน่อย
part เพลงก็ต้องโชว์แล้วมั้งเพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
หรอ ตอนนี้หรอ
ไม่เพลง
อ๋อเพลงอุ้ย
เพลงไหนคะ
ของ
เพลงหนูเหรอคะ
ใช
ติด top อะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับ
่ติด
เอาไม่เล่าให้พี่หลิงฟังเลยเห
โลกอ่ะ
หนู
รอ
ร้องเพลงครั้งแรกติด iTunes อันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจ
ว้า วอันดับกี่ของโลก
อันดับ170
ว้าย famous มากค่ะคุณลินหลิงฟอง
เพลงมาโสดต้องให้รางวัลหรือเปล่าต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ไม่ต้องขอบคุณแฟน ต้องให้รางวัลหรือ
ให้รางวัล
ต้องให้รางวัลหรือ
เปล่า
เหรอเอาเงินไป20ละกันนะ
เปล่า
เราไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรอก
โอเคขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่คอยให้สนับสนุน ครั้งแรกที่หลิง ออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะ แต่ว่า ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบนะคะ
ใครบอกว่าเธอร้องเพลงอะนั่นเธอร้องเพลงดีจะตาย
เออ
ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมากอะแล้ววันนี้
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้น
part ร้องไปแล้ว part เต้นเป็นยังไงบ้างคะ
part เต้นเหรอคะ
อุ้ยพาเต้นออมพอมเอ็นซีบูดบูดเขาละ บอกเลยว่าเมื่อวานอะแค่ซ้อมก็หอบแบบ
ขอโทษ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย
เอ็นดู
เมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงนะ
เมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลย
ต้องคอยดู
วันนี้เราจะเดบิวต์หลิงหลิงเป็นแบบ main dance กันบน stage เลยใช่ไหม
ใช่ คนฝึกคือออมกรณ์พัส
ครูของเราเองค่ะ
ออมก็เลยจะเต้นนำก่อนตอนนี้
ใช่ไม่เอาตอน
อืม
<laughs> เอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หลิง
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชาร์ตขนาดนี้แล้วอ่ะมีอวยให้เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ย
มีสิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ๊ย congratulation นะคะหลิงหลิงคอง คนมันมีหัวใจรักใครก็เป็นอย่างเงี้ย เราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเรา
ใน part ออมจะมีเพลงบ้างไหม
มีเพลง
เพลงของพี่หลิงปล่อยมาแล้วเพลงของออมล่ะ
ก็วันนี้แหละที่จะได้รู้
หลุดแล้วหลุดแล้ว มีพีราบแล้วหนึ่ง
วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราหลุด
ใคร ที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิง First Meet ก็จะได้เห็น เพลงแรกของน้องออม ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นแฟนตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆดูอาจจะไม่เห็นก็คือตอนนี้ให้กำลังใจกันด้วยการแบบจับมือกันตลอดเลย
โอ้ยเปล่า
ว้าว เนี่ยมีคนบอกว่าแบบทำไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอ่ะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนออมเคยคือจริงๆออมก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมา
ชอบอะไรนะ
ประมา
ประหม่าเหรอ
ประมาเหมือนแบบ
กลัวเหรอ
กลัวเออ
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
แล้วแบบสมมติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเฟรมมากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่
อ่า
รับตำแหน่งทุกอย่าง
ใช่
ทำทุกอย่าง
ก็คือจริงๆก็คือหม่ำหมีน้องออม ก็คือคนนี้เลย
ใช่หลิงหลิงควง เจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อน มีลูกแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
มีลูกแล้วน้อง
ลูก ฮะ มีลูกเป็นออม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่น
สงสารหลิงมากเลย
งง
คืออะไร
ก็เขาให้หนูเป็นบัมหมี่ไง
เราก็อยากจะรู้แค่
เอาไป
อ๋อเขาเป็นบามีเธอเหรอ
ไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวก็บอกว่างั้นตอนนี้เธอกลายเป็นหม่ามีเรา
อ๋อ ได้อ๋อได้ได้ครับลูก
โคใหม่
โอ้ใหม่
โคใหม่
ครับ
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมากอย่างพี่หญิงอะค่ะเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นในฝนที่พร่างพรายอย่างเงี้ยเจอกับแต้วมาริโอตัวมัมตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ยของช่องอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นไงบ้างคะเครียดหรือว่าเกรงอะไรไหม
ค่ะก็ อุ้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองฮอตแหละแต่ก็ขอบคุณ <laughs> ก็คุยไว้ก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพร่างพรายที่ on air ก่อนใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่ สองทุ่มครึ่งเจอในวันที่ฝนพร่างพรายนิชานะคะแล้วพอละครจบ สี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรัก
เออ
ฟารดาต่อค่ะหน้าเดิม
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนี่ด้วยใจพิสูจน์ปะ
แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อ๋อใจพี่โสดเพิ่งจบไปแล้วเป็นแอน่นี่
ใช เจอพี่หลิง7 วันไปเลย
เราได้แบบได้ทริคมาจากพี่โอ้กับพี่แต้วบ้างไหมคะในเรื่องของการแสดง
พี่ โหพี่โอพี่แต้วเรียกว่าแบบ สองคนนั้นเป็น เทพการแสดง เขาเก่งมากอ่ะแล้วเขาก็คอยให้คำแนะนำหลิง ใช่ค่ะ
ในเรื่องของ part แสดง part บทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่แต้วกับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะ
แล้วพอแบบเล่นหลายหลายบทนี้มันมีบทไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำเราอยากแสดงอยากลองท้าทายบ้างไหม
หมายถึงอนาคตเหรอคะ
เพราะว่า ใช่หมอก็ทำมาแล้วจำทรงจำศัพท์แพทย์อะไรอย่างเงี้ยทนายจำมาตราอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูอยากเล่น comedy หนูว่าหนูมี potential
อ่า
เอออยากลองเล่นอยากลองเล่นค่ะ
เล่นเล่นคู่กันเลยไหมเนี่ยอีกฝั่งเป็น introvert ต่อบทกันเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่า comedy ต้องใช้พลังเยอะเนอะเออก็ถือว่าเป็นความท้าทาย
comedy อ่ะ
เธอเล่นเป็น introvert ได้ไหม
ได้สิ
เราเล่นเป็น extrovert
เสียงเบานะ
จริงๆแล้วเป็นคน introvert ค่ะแบบไม่ extrovert เท่าไหร่
หลิงเคยพูดว่า introvert กี่โมง
อยู่กี่โมง <laughs> กี่โมง
ออมบอกคนในกองบอกว่าออมเป็น introvert มีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมา
อ๋อมี introvert
introvert กี่โมง
เออ ท้าสุด
เออ
ถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนมีตวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับทั้งสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไร
น่าจดจ
อ่า
อ่ะเขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วย น่าจดจ
ำอ่ะจบแล้วเหมือนกัน ยังอะไรนะ ได้สิ
ำประทับใจ
อ่า
ค่ะ
โอเคไหมคะงั้นให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจ
อื ก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
คอย support ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มี fan meet ครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่ on ก็ขอบคุณที่ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออม แล้วก็ขอให้แฟนๆ support หลิงและออมตลอดนะคะและตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะ ในฐานะอะไรก็ตามขอให้รักเรา เพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เราถึง ทีมงานผู้ใหญ่ทุกคน แล้วก็ทุกคนที่คอย support พวกเรา
อืม
คือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่า support เราไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็อยู่ support เราแบบนี้เสมอค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
อ่ะฝากใจซ่อนรักด้วยเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
วันจันทร์แล้วตอนแรก
ฝากเลย
อะไรคะ
ฝากเลย
ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ ใจซ่อนรักค่ะ on air วันแรกนะคะ วันจันทร์ที่ 24นะเวลา
4 ทุ่ม
ใช่ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะ แล้วก็แอปช่อง 3 ค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เหลือ10 นาทีเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูป
โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายไลฟ์
เรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เก็บนี่ไหมจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
ย
ได้ได้
โอเค
นะคะ